สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่อง Godzilla นะครับ ที่เพิ่งฉายนะครับผม คนที่ไม่อยากฟังสปอยก็ ห้ามดูนะครับ ปิดคลิปเลยนะครับแล้วต้องไปดูก่อนครับ แล้วค่อยมาดู แต่คนที่ไม่มีตังก็มาดูเลยครับ <laughs> มีอย่างนี้ด้วย นะครับ ก็ ตอนแรกนะครับ ก็จะมี เรือลำหนึ่งอยู่กลางทะเลนะครับ กลางทะเลหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ผมก็ไม่รู้นะครับ แต่ก็ดูไปเถอะครับ เขาแบบ ไปที่เรือแล้วไม่พบอะไรเลย จากนั้นก็เกิดอะไรสักอย่างนึงที่คล้ายๆกับสึนามิแต่ไม่สึนามินะครับ จากนั้นบนทางด่วนหรือว่าอุโมงค์นี่แหละครับอยู่ดีเกิดน้ำรั่วครับ และรัฐบาลเขาก็งงว่ามันคืออะไร เขาก็นึกว่าเป็นภูเขาไฟหรือเปล่า ส่วนตัวพระเอกก็คิดว่าน่าจะเป็นสัตว์ประหลาดเขาก็ไม่เชื่อนะครับ จนพอมีอะไรไม่รู้สักอย่างพุ่งมาจากน้ำที่เป็นหางนะครับ เขาก็เพิ่งเออเจอ เอิมช่วยด้วย อย่างนี้นะครับ ก็เรียกเป็นอย่างนี้นะครับ จุดเริ่มต้นนะครับ แล้วแล้วยังไงอะรัฐบาลก็ยังไงอะ ฮะยังไงอะ ก็ต้องให้หาทางช่วยดิครับ มันก็ขึ้นจากฝั่ง ใช้เวลาไปโตเกียวสามชั่วโมง มันแค่ขึ้นมาสองชั่วโมงก็ทำได้เยอะขนาดนั้นแล้วนะ เมืองพังพินาศไปเลย อือหือ ที่ดูมาก็หนุกอยู่นะ ไปดูเถอะนะ ก็ หลังจากที่ทำลายเมืองเสร็จแล้ว มันก็เริ่มมีวิวัฒนาการในการยืนได้ จากนั้นมันก็หนีลงน้ำเหมือนเดิม ทำให้บ้านเมืองที่ญี่ปุ่นพังหมดเลย พังไปครึ่งหนึ่งนะ แล้วมันก็แผ่รังสีด้วย ตัวนางเอกก็บอกว่ามีรังสีอยู่ นะครับ ก็เขาก็ หาทางนะครับ เขาก็คิดว่าเอาดาบไปยุมไปลุมยิงไหม ก็ลุมยิงดิครับ แต่มันก็ไม่เป็นไรครับ ถ้าผมสปอยยังไงผิดก็ขออภัยนะครับ ต่อเลยครับ จากนั้นนะครับ เขาก็ เริ่ม ปฏิบัติการใหม่ เขาก็เขาก็คิดว่าน่าจะ ยิงมันดีไหม ยิงมันด้วยปรมาณูหรือว่า วิชาอะไรไหม มันก็ไม่เป็นผลนะครับ แต่ปรปรมาณูนี่หรือนิวเคลียร์นี่เขาไม่ใช้ครับ เขากะจะใช้แต่ก็ไม่ใช้นะครับ แต่ว่ามีอย่างหนึ่งก็คือ พระเอกคิดว่าน่าจะใช้ยาแช่แข็งดีกว่า เพราะว่า หลังจากที่เขาได้หลังจากที่ก็อดซิลล่าได้วิวัฒนาการใหม่ก็ขึ้นมาบุกเมืองอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ทำลายบ้านเมือง และจู่ๆมันก็หลับไปใช้เวลา ประมาณสิบห้าวันน่าจะนะ จำไม่ได้ละชิลืม นะครับ ใช้เวลานะครับ แล้วก็บอกอย่างหนึ่งคือ ไฟ ที่พ่นออกมาจากปาก คือสีม่วง <laughs> บอกงี้ด้วยนะ อย่างนี้ด้วยนะ ระหว่างที่เขาต้องใช้มาตรการทำให้ตึกล้มทับมัน แล้วนำยาแช่แข็งไปใส่ในปากมัน ถึงถึงหลายครั้งด้วยกัน พอหลังจากนั้นไม่มียาเหลือแล้วสักพักมันก็แข็งตัว จบภาคแรก ถ้าภาคผิดก็ขอประการผิดด้วยนะครับผม ขอโทษนะครับ เฮ้ย พูดอย่างนี้ได้ไงวะ ไม่รู้ บ๊ายบาย